ไม่มีคำว่าสุโขทัยไม่มีนายกอบจ.เพราะนายกอบจ.ดันไปสมัครผู้แทนราษฎรนะฮะ ขาดนายกอบจ.มาประมาณปีเศษตอนนี้ก็ เป็นเรื่องที่ผู้คนก็ยังถามถึงว่า แล้วจะเลือกกันเมื่อไหร่ผมก็เลย ตอบคำถามไปว่าผมเข้าใจว่านายกอบจ.เนี่ยจะเลือกก่อนแล้วก็อยากให้เลือกก่อนแล้วคิดว่า ในส่วนของความพร้อมตรงนี้ก็คงเป็นส่วนของมหาดไทยและกกต.ที่คงจะต้องพูดคุยกันนะครับเพราะเชื่อว่าคงอีกไม่นานน่าจะเป็นภายในปีนี้ครับ พรรคพลังประชารัฐก็คง พิจารณากันอยู่ในขณะนี้ยังไม่ได้ ชัดเจนว่าเป็นผู้ใดนะครับก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันอีกหลายครั้งนะครับอีกหลายครั้งว่าจะ ดำเนินการอย่างไรดีแต่ส่วนของความชัดเจนตรงนี้ก็คงเป็นส่วนของกรุงเทพนะครับสสในกลุ่มภาคกลางที่จะต้องพูดคุยกันพรรคจะต้องตามมาอีกครั้งหนึ่งครับ ชื่อออกมาแล้วเหรอ
ก็มีตอนนี้ค่อนข้างมีความชัดเจนบ้าง
ยังไม่มีพระบรมราชโองการนะยังไม่รู้ไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดนะครับเราจะไปวิพากษ์วิจารณ์ก่อนที่จะมีพระบรมราชโองการเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาจะเป็นความเสียหายนะครับที่เกิดขึ้นแต่ว่าเท่าที่ดูนะครับเท่าที่ดู ก็ต้องบอกว่าพรรคพลังประชารัฐไม่มีปัญหาในการปรับครม.ครั้งนี้นะทุกคน ให้เกียรติ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับถึงแม้ว่าพรรคจะส่งชื่อไปอย่างไรออกมาอย่างไรเนี่ย ก็ไม่มีปัญหานะครับเราอยู่ในกรอบ วินัย ของพรรคนะครับ มันก็อาจจะเกิดช่วงแรกๆสักครั้งสองครั้งนะครับ ความเข้าอกเข้าใจเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็คงจบนะครับก็คงไม่เกิดยาวหรอกครับ บางครั้งเรา มีคู่รักหรือมีแฟนอยู่เนี่ยเขาหนีเราไปเราก็ต้อง มันจะช็อกไปสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก็หายนะครับมันก็คงเป็นอย่างนั้นไม่คงไม่เป็นนานหรอกนะครับ คงไม่นานเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ มีประสบการณ์กันแล้วนะครับมันไม่ใช่รักแรกพบไงคือมันปรับมาหลายครั้งแล้วนะครับไม่ทราบจริงว่ามีการเปิดตำแหน่งช่วยแรงงานขึ้นมานะครับ แต่ถ้ามีจริงก็อาจจะเป็นเรื่องของ ประเทศไทยของเราเนี่ย โควิดเข้ามาเนี่ยคนตกงานเยอะ เขาก็คงเน้นในเรื่องของการสร้างงานขึ้นมาก็อาจจะใช้บุคลากรที่เข้าไปช่วยนะช่วยหลายคนบางทีก็อาจจะบอกเอ้าเขามีประสบการณ์หรือเปล่าคนที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยตั้งใจดูข้อมูลแล้วศึกษา จะ inside out outside in ไปสักสัปดาห์หนึ่งก็จะสั่งงานทำงานได้เป็นนักบริหารเนี่ยเราไม่ใช่เข้าไปล้วงลูกนะครับทำงานได้ผมมั่นใจอย่างนั้น โควิดคนตกงานเยอะนะถ้ารัฐมนตรีแรงงานเพิ่มไปก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะเป็น ข้อมูลที่ น่าจะเป็นเรื่องผิดปกติอะไร แสดงว่ารัฐบาลให้ความสนใจกับเรื่องของแรงงานครับ สวัสดีครับ เอาตัวรอด
ตอบได้ที่